กว่าบาทนะเนาะแล้วค่าน้ำมันอีกค่าซ่อมบำรุง maintenance มันก็แตกต่างกันตรงนี้แหละครับ แรงพละกำลังนี่ก็ยังดูแล้วห้องเครื่องสะอาดนะครับ แข็งแรงเครื่องก็ท่าทางจะอึดทนน่าดูเลยทีเดียว โอ้ยเห็นแล้วมันคันจริงๆเลยคันกระเป๋าตังค์ยิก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 เลยนะเนี่ย นี่ถ้ามีโอกาสได้ไปเห็นรถตัวจริงใกล้ๆนะครับ จะมองได้ชัดมากเลยนะว่าสภาพสีเป็นยังไง รถมีร่องรอยการผุบ้างไหมนะครับ แต่ถ้าเท่าที่ดูจากรูปอย่างนี้ดี ยกนิ้วโป้งให้เลย สภาพงามๆ ราคาเบาๆ สบายใจสบายกระเป๋าขนาดนี้นะครับ ควักเงินจ่ายไปได้รถสภาพแบบนี้มาขับนะผมว่าไม่มีคำว่าเสียดายเลยนะ รถยนต์สมัยนี้นี่ก็ระบบจ่ายเขาเรียกเชื้อเพลิงมันก็เป็นหัวฉีดกันทั้งหมดนะครับ ก็ดูแลมันบ้างก็ดีนะเพราะมันทำให้รถวิ่งสะดวกนะเขาเรียกติดเท้านะเหยียบเป็นมานะครับ ถ้าบางคนหลงหลงลืมๆนะผมเองก็บางทีก็ลืมไปเลยนะ ส่วนใหญ่อายุงานมันก็อยู่ประมาณแถวถ้าจำไม่ผิดนะ 40,000 กว่า 50,000 โล แต่บางทีก็ทำลืมๆก็ไหลๆไปบ้างก็ได้ แต่รถมันก็จะอืดๆขึ้นนะแต่แล้วมันก็จะทำให้กินน้ำมันมากขึ้น ถ้ามีโอกาสก็ล้างซะบ้างก็ดีนะครับ ถ้าได้ล้างบ้างสักพันกว่าบาทพันต้นๆนี่ก็ได้แล้ว ล้างหัวฉีดนะ รับรองวิ่งออกมาวิ่งปรื๊ดวิ่งปรื๊ดเลยแหละ